คุณรู้หรือไม่อัลมอนด์ที่กินอยู่ทุกวันนี้มีประโยชน์อะไรบ้าง และที่สำคัญกินแล้วไม่อ้วนด้วย เป็นโปรตีนชั้นดีเลยนะครับ แต่ว่าต้องกินในปริมาณที่เหมาะสมวันละ 8-9 เม็ดเท่านั้น
อัลมอนด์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 นะลูกลูกเล็ก
พับกบพบกับ MRF Official
พบกับ MRF Official นะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำ
อัลมอนด์มอนด์มอนด์เราจะกินแค่อัลมอนด์ขอเวลาอีกไม่นานเราจะพร้อม
1. ช่วยต้านอนุมูลอิสระและภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง 2. ช่วยชะลอวัยและการเกิดริ้วรอย 3. ช่วยบำรุงประสาทและสติปัญญา 4. ช่วยป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ 5. ไม่อ้วน ใครที่อยากลดหุ่น ใครที่อยากผอมนะครับ หรือว่าอยากมี